แวะมาทำงานสักแป๊บนะคะทุกคน อันนี้ก็คือผักที่เราต้มเมื่อวานนะคะ อันนี้เราจะเอาผักที่เราต้มเมื่อวานมาใส่ขวดโหลนะคะ นี่ก็คือน้ำมันนะคะ ต้องใส่น้ำมันด้วย เราใส่ไปแล้วนี่ ก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันลงไปให้ท่วม น้ำมันนี้ก็จะเป็นน้ำมันโอลิฟนะคะ น้ำมันมะกอกนั่นเอง แล้วก็เป็นน้ำมันมะกอก extra virgin ด้วยนะคะทุกคน extra virgin ก็คือน้ำมันน้ำน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ สกัดเย็นนะคะไหนๆก็ทำงานแล้วก็จับโทรศัพท์มาไลฟ์สักหน่อย พอได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ว้าว ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย น้ำมันต้องท่วมนะคะ ตักลงไป ชิ้นที่มันเล็กๆหน่อย ชิ้นนี้แล้วกัน สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่คือทำต่อจากเมื่อวานนะคะ เป็นการถนอมอาหารนะคะ น้ำมัน เอ้ย อาร์ติโชกในน้ำมันนะคะทุกคน เมื่อวานเราปอก วันนี้เราก็เอามาใส่ขวด <laughs> Hello thanks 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 for coming. ใส่ขวดปิดฝาเอาไว้ ขอบคุณทั้ง ยี่สิบเก้า ท่านนะคะ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ไอ้เมื่อวานเราก็ปอก จากนั้นเราก็ไปต้ม ต้มกับไวน์ขาวแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็มีใบกระวานด้วยใส่เข้าไป ใครจะจะใส่พริกแห้งก็ใส่ได้นะคะทุกคน เป็นการเพิ่มรสชาติให้กับผักของเรา ค่อยๆจัดเรียงลงไปนะคะ ให้มันแน่นๆใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ น้ำมันมะกอก extra virgin นะคะ น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะทุกคน สลับใส่เข้าไปบ้าง ขอบคุณนะคะ ก็กดลงไปนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปให้ทั่ว จากนั้นเราก็ปิดฝา สวัสดีทุกท่านนะคะ ผักชนิดนี้มีชื่อว่า Artichoke ค่ะ Artichoke นะคะ อันนี้ใบกระวานนะคะ ใส่เข้าไปเลย วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามา วันนี้ลมแรงมากเลย อากาศบรรยากาศข้างนอกคือลม ลมแรงมากลมทั้งวัน ก็ใส่ใบกระวานเข้าไปด้วยหนึ่งใบนะคะ ขอบคุณทั้งสิบท่านที่ยังอยู่กับเรานะคะ แค่นี้เต็มแล้ว ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกคน ฝา ใส่ต่ออีก ยังไม่ปิดนะคะเดี๋ยวเราให้ ต่ออีกขวดต่อไป โอ้น้ำมันหมด เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะคะทุกคน ก็จะใส่ใบกระวานลงไปด้วยนะคะ อุ๊ย ขอบคุณทั้งสิบห้าท่านนะคะ ผักชนิดนี้มีชื่อว่า Artichoke ค่ะ เรายังเหลืออีกสองตะกร้าใหญ่ๆนะ เดี๋ยววันนี้ใส่ขวดโหลเสร็จแล้วเราก็จะมาปอกต่อนะคะ จะเอาให้เสร็จก่อนที่ Artichoke ของเราจะแก่นะคะ เพราะตอนนี้เขาก็คือสดและก็สวยมากๆเลย เดี๋ยวไปเติมน้ำมันสักแป๊บนะคะทุกคน น้ำมันหมด เดี๋ยวไปเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง ค่อนข้างจะใช้น้ำมันเยอะเลยสำหรับ เมนูนี้ กลับมาแล้วค่ะ นี่ก็คือน้ำมัน ของเรานะคะ เป็นน้ำมัน มะกอกบริสุทธิ์นะคะ หรือว่าน้ำมัน olive นั่นเอง olive นะคะทุกคน น้ำมัน olive ก็ค่อนข้างจะ ราคาสูงทีเดียวเลยนะคะ โอเค ช่วงนี้เอ่อ Artichoke ยังพอมีผลผลิตนะ หลังจากเดือนหลังจากนี้ไม่เกินไม่เกิน สองอาทิตย์ก็จะหมดแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องซื้อมา ใส่ขวดไว้ ไปกระวางนะคะ โอ้เหลือชิ้นหนึ่ง เหลือหนึ่งชิ้น Hello thank you ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะเลย น้ำมันก็แพงอันเนี้ย แต่ไม่เป็นไร รสชาติอร่อย เหลือหนึ่งชิ้นทานทานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็จะมาปอก ปอก Artichoke ต่อนะคะ ขอบคุณทั้งสิบเอ็ดท่านค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เช็ดมือสักแป๊บนะคะ มือของเราค่อนข้างจะ มันมากเลย นี่อันนี้ก็ปิดฝาไว้ก่อน ขวดก็ขวดรีไซเคิลนะคะ แต่ขวดก็ต้มต้มด้วยน้ำร้อน เรียบร้อยแล้วนะคะ นี้ฝาของอันไหนนะ นี่เหรอ อ่า ฝาอันนี้อะไรติด อ๋อ ใส่น้ำมันให้ท่วมนะคะ จากนั้นเราก็ ปิดฝา เสร็จแล้วสำหรับการใส่ขวดนะคะ แต่ถ้ายังมีเพื่อนๆชมนะ เราจะ ทำภารกิจต่อไปนะคะ ลงแล้วขึ้นใหม่ดีไหมทุกคนว่าไง ลงแล้วขึ้นใหม่เนาะ ไว้เตรียมของก่อน แต่คนดูเยอะอะไม่อยากลงเลย คนดูเยอะไม่อยากลงเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งแปดไลค์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาของมานะคะ อุ้ย ลงแล้วขึ้นใหม่ไหมทุกคน ไปเตรียมของก่อนแล้วเราจะมา ปอก ปอกนี่ เดี๋ยวไปเอามาก่อน ปอกข้างบนเลยดีไหมแอบตามเลยคนเยอะ นี่ค่ะทุกคน ถ้าใครไม่เคยเห็นอาร์ติโชกนี่ค่ะอาร์ติโชกแบบนี้ เดี๋ยวคนเอ๊ะจะลงแล้วลงแล้วขึ้นใหม่ดีไหมทุกคน เนาะเตรียมของสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราขึ้น เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวครบ ยี่สิบ นาทีเราจะลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็คือผักที่เราใส่ขวดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงสักแป๊บนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ขอไปเตรียมของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you very much. Thank you everyone. See you next live. พูดผิดพูดถูก.